พระพุทธศาสนาเนี่ยอยู่ที่พุทธบริษัททุกคนที่จะช่วยกันรักษา ด้วยการศึกษานะครับไม่ใช่รักษาชื่อนะครับ ต้องรักษาด้วยการศึกษาให้รู้ให้เข้าใจว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ทรงตรัสรู้มาเนี่ยทรงแสดงธรรม45 พรรษาเนี่ยแสดงอะไรไว้บ้าง ที่จะเป็นชีวิตแต่เป็นประโยชน์กับชีวิตของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง ไม่ใช่ไปเรียกร้องเอาสิ่งที่ได้มาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะช่วยเหลือเราได้บ้าง
เดี๋ยวก่อนฟังดีๆ เกิดดับหรือเปล่า พูดหรือเปล่าคะ อนิจจังใช่ไหม
แต่อาจารย์ก็ไม่ได้พูดอนิจจังเนี่ยอาจารย์ครับ
แต่ความหมายอนิจจังเป็นอีกภาษาหนึ่งอะ
อ๋อเหรอ
ภาษาของพระพุทธเจ้าศึกษาปรริญญามาศึกษาคำความหมายของคำ
แล้วทุกขังนะครับอาจารย์
โลกนี้มีอะไรบ้าง ก่อนมีไม่มี ก่อนเห็นไม่เห็น เกิดเห็นระดับไม่กลับมาอีกเลยไม่มีเห็นนั่นอีกเลยแล้วเกิดมาทำไมเห็นทำไม ลึกซึ้งและก็ละเอียดค่ะ ต้องมีความเข้าใจที่มั่นคงว่าอะไรจริงเห็นเดี๋ยวนี้จริงไหมคะ
จริงครับจริง
เมื่อกี้เห็นที่ดับไปแล้วจริงไหม
จริงครับมันดับไปจริงครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดแล้วต้องดับใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นให้รู้ความจริงของสิ่งที่เกิดแล้วเดี๋ยวนี้ เพราะถ้าไม่เกิดยังไม่มี เห็นไหมคะความลึกซึ้งที่ผ่านไม่ได้ละเอียดอย่างยิ่ง แม้ได้ยินอย่างนี้ก็ยังไม่ได้รู้สิ่งที่เกิดแล้วเดี๋ยวนี้
แม้ได้ฟังอาจารย์ในคลิปยังไงก็สู้ฟังต่อหน้าไม่ได้นะอาจารย์ลึกซึ้งขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ ก็ อาจารย์พูดถึงแต่อนัตตาแต่ไม่เห็นอาจารย์พูดถึงอนิจจังทุกขังบ้างเลยอาจารย์เพราะอะไรอาจารย์ครับอยากจะรู้เหมือนกันครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนฟังดีๆ เกิดดับหรือเปล่า พูดหรือเปล่าคะ อนิจจังใช่ไหม
แต่อาจารย์ก็ไม่ได้พูดอนิจจังเนี่ยอาจารย์ครับ
แต่ความหมายอนิจจังเป็นอีกภาษาหนึ่งอะ
อ๋อเหรอ
ภาษาของพระพุทธเจ้าศึกษาปรริญญามาศึกษาคำความหมายของคำ
แล้วทุกขังนะครับอาจารย์
ค่ะ ก็ต้องเป็นคนตรง แต่ละคำชัด ตรง แต่ละคำชัด ตรง สามารถจะพิจารณาไตร่ตรองรู้จักคุณของผู้ที่ได้ทรงตรัสรู้เดี๋ยวก่อนฟังดีๆ เกิดดับหรือเปล่า พูดหรือเปล่าคะ อนิจจังใช่ไหม
แต่อาจารย์ก็ไม่ได้พูดอนิจจังเนี่ยอาจารย์ครับ
แต่ความหมายอนิจจังเป็นอีกภาษาหนึ่งอะ
อ๋อเหรอ
ภาษาของพระพุทธเจ้าศึกษาปรริญญามาศึกษาคำความหมายของคำ
แล้วทุกขังนะครับอาจารย์
โลกนี้มีอะไรบ้าง ก่อนมีไม่มี ก่อนเห็นไม่เห็น เกิดเห็นแล้วดับไม่กลับมาอีกเลยไม่มีเห็นนั่นอีกเลยแล้วเกิดมาทำไมเห็นทำไม ลึกซึ้งและก็ละเอียดค่ะ ต้องมีความเข้าใจที่มั่นคงว่าอะไรจริงเห็นเดี๋ยวนี้จริงไหมคะ
จริงครับจริง
เมื่อกี้เห็นที่ดับไปแล้วจริงไหม
จริงครับมันดับไปจริงครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่ง
ธรรมะคิดเองไม่ได้นะครับ จะไปนั่งตลอดชาติ ไม่มีทางที่จะให้ปัญญาเกิดขึ้นเจริญขึ้นได้เลย จึงต้องได้ฟังได้ศึกษาคำของพระองค์เท่านั้นนะครับ ซึ่งต้องอาศัยกาลเวลาที่ยาวนาน ผู้ที่เห็นประโยชน์ของการได้เข้าใจความจริงนะครับ ท่านจึงไม่ย่อท้อ แม้ว่าจะนานเพียงใดก็ตาม แต่เป็นหนทางที่ถูกต้อง ท่านก็จะดำรงอยู่ในหนทางนี้ครับ อานาปานสติสูตรที่อาจารย์วิชัยได้อัญเชิญมาเนี่ยครับท่านอาจารย์ครับเห็นเลยครับว่า คำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับไม่ผิดเลย เป็นคำจริงโดยตลอด แต่ว่า ถ้าหากว่าไม่ศึกษาด้วยความเคารพก็เข้าใจผิดก็จะไปทำ คือพยัญชนะนี่ครับชัดเจนมากเลยครับท่านอาจารย์ครับว่ามีสติหายใจออก มีสติหายใจเข้า คือพยัญชนะชัดเจนอย่างนี้ แต่ว่า ถ้าไม่ได้ศึกษาตั้งแต่ต้นว่า สติคืออะไร ลมหายใจคืออะไรนี่จะผิดทั้งหมดเลย แล้วก็ไปทำ แล้วก็จะอ้างอานาปานสติสูตร ซึ่งก็คือการ ลบเลือนการทำลายคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับท่านอาจารย์ครับ อาจารย์ครับ
ค่ะและละเอียดยิ่งขึ้น ลมหายใจเกิดจากจิตที่มีสติ แล้วก็ สติเกิดเมื่อเข้าใจลมหายใจ ลมหายใจเกิดจากจิตที่มีสติ แล้วก็ สติเกิดเมื่อเข้าใจลมหายใจ และละเอียดยิ่งขึ้น ลมหายใจเกิดจากจิตที่มีสติ แล้วก็ สติเกิดเมื่อเข้าใจลมหายใจ เพราะฉะนั้นศึกษาธรรมะเนี่ยค่ะเพื่อเข้าใจ ระดับที่ว่าเดี๋ยวนี้นะคะ ยังไม่รู้เลยว่าที่กำลังปรากฏทางตาเนี่ยมีได้ยินมีอะไรทางหู เหมือนพร้อมกันเหมือนพร้อมกัน ผิดแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเริ่มเข้าใจว่าทีละหนึ่ง ยังไม่ปรากฏจริงแต่ความเข้าใจมีว่าทีละหนึ่งเท่านั้นถูกไหม เริ่มถูกเมื่อเริ่มถูกนะคะจนกว่าจะรู้ทีละหนึ่ง เป็นไปได้เพราะมีความเข้าใจมั่นคงว่าหนึ่งเห็นนี่ไม่ใช่หนึ่งได้ยิน เสียงนี่ไม่ใช่สิ่งที่ปรากฏทางตา ได้ยินไม่ใช่เห็น เป็นธรรมะต่างชนิดแต่เป็นธาตุรู้ซึ่งเกิดขึ้นรู้เพราะปัจจัยที่ต่างกัน รู้แล้วก็ดับไปเพราะฉะนั้นความเข้าใจอย่างนี้ค่อยๆนำไปสู่การสนใจทีละหนึ่ง ใส่ใจทีละหนึ่งตั้งแต่เริ่มคิด เริ่มระลึกรู้นะคะกำลังจับขณะนั้นเกิดได้ละนี่เป็นสิ่งที่ควรรู้ยิ่ง ถ้าไม่รู้ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดทันที
ทรงแสดงอนุปุพพิกถาและอริยสัจสี่ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคทรงทราบด้วยพระทัยถึงความคิดคำนึงในจิตของกุลบุตรในหมู่บ้าน 80,000 คนนั้น จึงตรัสอนุปุพพิกถา คือทรงประกาศ 1. ทานกถา เรื่องทาน 2. ศีลกถา เรื่องศีล 3. สัคคกถา เรื่องสวรรค์ 4. กามาทีนวกถา เรื่องโทษ ความต่ำทราม ความเศร้าหมองแห่งกาม 5. เนกขัมมานิสังสกถา เรื่องอานิสงส์แห่งการออกจากกาม เมื่อทรงทราบว่ากุลบุตรเหล่านั้น มีจิตควร อ่อน ปราศจากนิวรณ์ เบิกบาน ผ่องใส จึงทรงประกาศสามุกกังสิกะธรรมเทศนา ของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย คือ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ธรรมจักษุอันปราศจากธุลี ปราศจากมลทิน ได้เกิดขึ้นแก่กุลบุตรในหมู่บ้าน 80,000 คนนั้น ณ อาสนะนั้นแหลว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งปวง มีความดับไปเป็นธรรมดา เปรียบเหมือนผ้าขาวสะอาดปราศจากมลทิน ควรรับน้ำย้อมได้เป็นอย่างดี กุลบุตรในหมู่บ้าน 80,000 คนนั้นได้เห็นธรรมแล้ว บรรลุธรรมแล้ว รู้แจ้งธรรมแล้ว ยังลงสู่ธรรมแล้ว ข้ามความสงสัยแล้ว ปราศจากความแคลงใจถึงความเป็นผู้แกล้วกล้า ไม่ต้องเชื่อผู้อื่นในคำสอนของพระศาสดา ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า พระองค์ผู้เจริญ ภาสิทธิ์ของพระองค์ชัดเจนไพเราะยิ่งนัก พระองค์ผู้เจริญ ภาสิทธิ์ของพระองค์ชัดเจนไพเราะยิ่งนัก พระองค์ทรงประกาศธรรมแจ่มแจ้งโดยประการต่างๆ เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่ผู้หลงทาง หรือตามประทีปในที่มืด ด้วยตั้งใจว่า คนมีตาดีจะเห็นรูป พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทั้งหลายนี้ ขอถึงพระผู้มีพระภาค พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ขอพระผู้มีพระภาค จงทรงจำข้าพระองค์ทั้งหลายว่า เป็นอุบาสก ผู้ถึงสรณะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนตลอด